สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะ วิชาศิลปะของครูกวางนะคะ ในภาคเรียนที่2ค่ะ ในภาคเรียนที่2นะคะ ครูกวางหามุมตัวเองไม่เจอ <laughs> นะคะ ในภาคเรียนที่2ในวิชาศิลปะครูกวางเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียม กระดาษนะคะ กระดาษอะไรสมุดวาดภาพนั่นเองนะคะ สมุดวาดภาพของนักเรียนเอง ถ้าของใครยังไม่ได้ หรือว่ามันหายไปแล้ว หรือหนูเขียนวาดภาพเล่นจนหมดแล้วนะคะ ให้เรียนใช้กระดาษ A4 ได้นะคะ กระดาษ A4 ทำอะไรเอ่ยวันนี้นะคะครูกวางก็จะมาให้นักเรียนนะคะ วาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของนักเรียนนะคะ หรือ เพื่อนบ้านนะคะ หรือเพื่อนบ้านหรือหมายถึงว่านักเรียนอาจจะไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็มา วาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวให้ เกี่ยวกับ ครอบครัวของนักเรียนนะคะ และเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ ก็คือประมาณว่าสิ่งแวดล้อมนักเรียนที่นักเรียนไปเจอมานี่แหละ นักเรียนก็มาถ่ายทอดลงไปในสมุดวาดภาพ หรือลงไปในกระดาษนะคะ วาดให้มันเป็นเรื่องราวออกมานั่นเอง คล้ายๆการ์ตูนเงี้ย นักเรียนเคยอ่านการ์ตูนไหม เคยเห็นการ์ตูนไหม เขาก็จะมีการวาดภาพออกมาใช่ไหมคะ ให้มันมีเรื่องราวนะคะ ดูแล้วมันน่าสนใจอะไรแบบนี้ ในวันนี้นะคะ พอนักเรียนวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนตั้งชื่อเรื่องด้วยนะ ว่าเรื่องที่นักเรียนไปเจอมาเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างสมมุติว่าของครูกวางเนี่ยขอเป็นเรื่องบอกว่า ดวงอาทิตย์ กำลังตกที่สวยงามของครูกวางนะคะ สมมุตินะ ครูกวางก็จะวาดภาพออกมาเป็น บ้านของครูกวางเนี่ยจะมีทุ่งนากว้างๆใช่ไหมคะครูกวางก็จะวาดเป็นทุ่งนากว้างๆมีดวงอาทิตย์สีแดงๆกำลังตกดินเป็นพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามครูกวางก็จะได้ไปนั่ง ดูพระอาทิตย์ตกดินในข้างคะนาอะไรประมาณนี้นะคะ หรือใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาครูกวางก็จะวาดภาพเรากำลังถ่ายภาพ หรือเป็นรูปภาพเด็กๆกำลังปั่นจักรยานกำลังออกกำลังกายที่ธรรมชาติที่สวยงามอะไรประมาณนี้นะคะครูกวางก็จะวาดภาพออกมาเป็นเรื่องราวนะคะ เมื่อเราวาดภาพแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เล่านะคะ เรื่องจากภาพที่นักเรียนวาดเนี่ยค่ะเล่าเรื่องจากภาพที่นักเรียนวาดนะคะ1นาทีนะคะ แล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูกวางนะคะ แต่ละคนเนี่ยให้ส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูกวางนะคะ พอส่งมาแล้วเนี่ยครูกวางก็จะเช็คนะคะว่าของใครนะคะที่ทำแล้วส่งมาหาครูกวางแล้วเรื่องไหนดีครูกวางก็จะให้คะแนนดีๆเลยนะโอเค ในการเล่าเรื่องในการเล่าเรื่องราวจากภาพนะคะ ในการเล่าเรื่องราวจากภาพเนี่ย ให้เล่าแค่1นาทีนะคะ ให้เล่าแค่1นาที อันนี้ครูกวางพูดไปยังเมื่อกี้ครูกวางก็เริ่มมีความแบบสับสนมึนงงนะคะมีความสับสนมึนงงขนาดจดแล้วนะ โอเค วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ให้นักเรียน ทำตามที่ครูกวางบอกนะคะ แล้วก็ส่งงานด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ จะเปิดหรือไม่เปิดภาคเรียนนั้นก็ดูข่าวอีกทีนึงนะคะ รอฟังข่าวอีกทีนึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ไปไหนมาไหนก็เอาแมสปิดจมูก ใส่แมสปิดจมูกตลอดเวลานะคะ แล้วก็พยายามอยู่ห่างจากผู้คนที่เยอะๆนะคะ ไปตลาดไปอะไรเงี้ยจะมีผู้คนเยอะๆใช่ไหมคะ นักเรียนก็พยายาม อยู่ห่างๆเข้าไว้นะคะ อย่าไปเข้าใกล้คนแปลกหน้าหรือที่เราไม่รู้จักบางทีเขาไปรับเชื้อโรคมาอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะโอเค รักษาตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ